สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ในเกม knighthood กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อนะว่าเจ๊ขาดุผจญภัยถึงตรงไหนแล้วโอเคเราก็มาอยู่ในช่วงท้ายของบทที่ 6 แล้วนะ ตอนนี้เจ๊ก็นั่งผิงไฟ เตรียมลงต่อสู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่ของเจ๊กันเลยดีกว่านะครับว่าณตอนนี้ อุปกรณ์สวมใส่เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวล 12 นะครับแล้วอุปกรณ์สวมใส่ก็จะพยายามให้ถึงเลเวล 12 นะ โอเค ส่วนอัศวินที่ช่วยต่อสู้นะครับก็ยังเป็นตัวระดับสีฟ้าอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปผจญภัยกันต่อเลยละกันตอนนี้พี่ก็เล่นมาจนถึงท้ายๆของบทที่ 6 แล้วมาถึงปราสาทไฮการ์ดนะครับ ก็จะเจอประตู แล้วก็จะเจอด้านในอีกอันหนึ่งนะ น่าจะสู้2อันนี้แล้วก็น่าจะจบบทที่6นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู้กันเลยละกันนะครับ โอเค น่าจะไหวแหละ ใช้ stamina เล็กน้อย ตัดเข้ามีอีเวนต์นะครับมีกลุ่มทหารเนาะน่าจะเป็น ผู้รักษาประตูทางตะวันออกของเขาแหละของไฮการ์ดนี่นะครับ มา เราน่าจะต้องสู้กับเขาเนี่ยแหละ แล้วจะเดินไปไหนอ่ะ โอเคมันส่งลูกน้องมาให้สู้ก่อน เจ๊พร้อมเสกลูกน้องเสกอัศวินลงมา เดี๋ยวแล้วก็ ฟันเรียบ ปับ ปับ แล้วก็ปับเรียบร้อยโอเคตาเทิร์นเขานะครับ ตอดเราเข้านิดหน่อยนะ ปับเรียบร้อยตัวแรก ยังตัว2ปล่อยน้ำแข็งซากลิม ยังไม่นอนยังไม่นอน โอเคแต่มันจะติดน้ำแข็งเราทำให้ต่อไปก็ตาเทิร์นเราเลยไปปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย wave แรก เราไป wave ที่2ยังเป็นพวกลูกน้องอยู่นะมี3 wave มาเจ๊ ธนูใส่ก่อนเลย ปัง ยิงตัวระยะไกลของเขา ส่วนเจ๊ก็หวดแถวหน้าไป ตาเทิร์นของคู่ต่อสู้ ฟันของเรา ลดลงเล็กน้อยนะ ศัตรูยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะโอ้เมื่อกี้เข้าเลือดเรา เสกน้ำแข็งไป ฟีดไปซาเรียบร้อย ไปแถวหลังปับ ยังไม่นอนโอเค ตาเทิร์นคู่ต่อสู้แหมมีโมโห โดนยิงธนูตอดไกลเลยธนูนี่มันจะเข้าไปที่พลังชีวิตของเราเลยนะไม่ เข้าเกาะทะลุเกาะไปเลย นี่โอเค wave ที่2เรียบร้อยนะครับ wave สุดท้าย ใช่ไหมเนี่ย ปรับ แล้วก็แช่แข็งไปซะโอเค ปรับ ลียังไม่นอนโอเค ตา คู่ต่อสู้โอ้โหมันมาฟันเราเลย ตัวไกลมาตอดเราอีกแล้วก็ ไปปั๊บเรียบร้อยตัวแรก ตัวที่สองยังไง ธนูยิงไปซะเรียบร้อยตัวหลังไม่นอนเลยนะครับธนูของเรานี่ส่วนใหญ่จะ จ้องไปโจมตีตัวหลังนะ โอเค อ่ะ ครบทั้ง3 turn แล้วยังไงต่อ ชนะไปนะครับสำหรับด่านนี้เลเวลขึ้นเลเวล13แล้ว โอเคเยี่ยม ได้พลังชีวิตนิดหน่อย ได้ของเล็กน้อย โอเค ไปเส้นทางถัดไปนะครับ มีเส้นทางโผล่มา เอ้า จบบทที่6แล้ว โอ้โหเพิ่งถึงประตูหน้าเมืองไฮการ์ดนะนึกว่าจะต้องสู้อีกหนึ่งครั้งแต่ถึงประตูหน้านี้ชนะแล้วก็จบบทที่6นะก็ได้ของรางวัลในการอัปเกรดอาวุธมา แล้วก็ได้ ชุด ป้องกันยิงไกลนะแล้วก็ชุดเกราะเบา เป็นแขนนะ โอเค อ้าวจบบทที่6ซะแล้วงงเลย มีเส้นทางถัดไป โอเคก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะ ก็สำหรับเจ๊ขาโหดก็จบบทที่6เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เฮ้ยอะไรเนี่ย เหมือนเป็นถุงมือนะเนี่ยโอ้ได้เงินหมื่นเลยเหรอ เยี่ยม แล้วก็ได้ เฮ้ยได้ถุงมือ ถุงมืออะไรเนี่ย กดติดตั้งเลยโอ้โหมีแอนิเมชันนี่ อย่างเท่ เหมือนจะเป็น skin ถุงมือนะครับอันนี้ น่าจะเป็น skin แหละโอเคเท่เลยขึ้นบทที่7แล้ว โอเค นะโอ้โหนึกว่าต้องสู้2รอบนะถึงจะจบบทที่6แต่สุดท้ายก็สู้ไปแค่รอบเดียวนะครับจบบทที่6แล้วมาถึงที่หน้าประตูก็จะจบบทที่6นะครับ โอเคสำหรับการผจญภัยของเจ๊ขาโหดนะครับก็มาถึงบทที่7แล้ว เดี๋ยวสำหรับเนื้อเรื่องในการผจญภัยในบทที่7เนี่ยพี่ก็จะไปตีโดยไม่ได้อัดคลิปนะก็จะไป อัดคลิปตอนท้ายๆที่จะจบบท7เลยแล้วกันนะครับพี่ก็จะไปอัพของอัพอะไรตามทางของลายทางของบทที่7แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวสำหรับอันนี้เดี๋ยวพี่ไป อัพ อุปกรณ์ดีกว่าอัปเกรดอุปกรณ์ดีกว่า เนาะ ทรัพยากรโอเคเดี๋ยวเราอัพได้อันนี้ก่อนเลย ปลอกแขน อัพเลยปึ๊บ เลเวล2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะครับ แล้วก็เลื่อนระดับ โอเคทะลุ10แล้ว เดี๋ยวเราก็อัพไป 12โอเค13แล้วเดี๋ยวเราก็อัพเสื้อต่อเลย สำหรับการอัพตั้งแต่เลเวล10ขึ้นไปเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรแตกต่างจากเลเวล1ถึง10เนาะ โอเคผ้าคลุมไหล่ อัพไป มีอะไรอีก อาวุธ อัพเลยโอเค เลเวล13แล้วสีฟ้านะ หมวก อัพซะเลเวล13สีฟ้าเหมือนกันหมวก มีอะไรอีกรองเท้าอัพซะเลเวล13เรียบร้อยน่าจะครบทุกส่วนแล้วนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการผจญภัยของเจ๊ขาโหดนะตอนนี้ก็จบบทที่6แล้วกำลังเข้าสู่เนื้อเรื่องในบทที่7นะครับ โอเคยังไงก็ฝากติดตามการผจญภัยของเจ๊ขาโหดด้วยนะครับว่าต่อไปเนี่ยเจ๊ขาโหดจะโหดขึ้นขนาดไหนนะพี่ก็จะพยายามเล่นให้เจ๊เขาโหดๆให้ถึงที่สุดแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ